เครือข่ายต้นไม้ในเมืองกับเสถียรธรรมสถานจับมือกันหลังจากที่เสถียรธรรมสถานเนี่ยเจออัคคีภัยนะคะไฟไหม้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนที่ผ่านมา วันนี้หนึ่งเดือนแล้วเราเชื่อว่าเราเป็นคนเอาถ่านน่ะเพราะฉะนั้นเครือข่ายต้นไม้ในเมืองก็มาช่วยสำรวจต้นไม้ที่ยังเหลืออยู่ในเสถียรธรรมสถานและต้นไม้ที่ถูกไฟไหม้ว่าเราต้องปฏิบัติการอย่างไรแม่เชื่อว่าไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นมันจะยกชีวิตของเราให้มีความขนขวายเรียนรู้ไม่ยอมจำนนและก็เติบโตไปพร้อมกับการสูญเสียที่อาจจะเป็นการสูญเสียทรัพย์แต่มันต้องงอกงามทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่อยู่ในเสถียรธรรมสถานกำลังจะกลับมาเป็นครูอีกครั้งแบบคนเอาถ่านอย่างพวกเราทำงานร่วมกับความรู้นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นระดับนานาชาติเลยสำหรับเครือข่ายต้นไม้ในเมืองมาเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งที่จะต่อกันเป็นผืนพรมที่ห่มโลกเลยค่ะ ที่นี่เป็นทางรอดแล้วล่ะไม่ใช่ทางเลือกจะเห็นได้ว่าเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วถนนวัชรพลมีรถแล่นแค่เพียงหนึ่งชั่วโมงสามคันเดี๋ยวนี้ สามแสน คันฝุ่นแน่นอนนะคะแต่เรากลายเป็นโอเอซิสในท่ามกลางเมืองใหญ่เลยเราเป็นหยดน้ำเล็กๆในท่ามกลางทะเลเพลิงที่นี่ทำให้คนในโลกนี้เดินทางมาแล้วก็ปักหมุดเลยว่าต้องมาเสถียรธรรมสถานเพราะต้นไม้เพราะสวนมอสที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะเรามาช่วยกันทำต้นไม้ให้เป็นมรดกกรรมของเราที่ส่งต่อเป็นมรดกโลกกันเถอะค่ะไม่มีขาดทุนการปลูกต้นไม้ไม่เคยขาดทุนกำไรอย่างเดียวอย่างน้อยลมหายใจของฉันกับต้นไม้คือลมหายใจเดียวกันศึกษาจากการสูญเสียกรณีของสูญเสียไฟไหม้เป็นการไม่เสียศูนย์และกลับมาเป็นคนเอาถ่านให้ได้จริงๆคนที่ไม่นิ่งดูดายและเปลี่ยนร้ายกลายดีเป็นสิ่งที่ต้องการมากในสังคมนี้ใช้ต้นไม้เป็นกรณีศึกษาด้วยกันค่ะอย่าลืมดูแล ต้นไม้ใหญ่ในใจของคุณด้วยนะคะ